อันนี้เป็นเกาเหลาหมูเด้งนะ
นี่อะไรอ่ะ
เกาเหลาหมูเด้ง เส้นเล็กเบคอน
เกาเหลาหมูเด้งอันนี้อะไรคะ
เล็กเส้นเล็กเบคอนนะ
เส้นเล็กเบคอน
เล็กเบคอน
เส้นเล็กเบคอน อันนี้ เกาเหลาหมูเด้ง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพบกับช่อง Lemon Style วันนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่กันที่วัดศีรษะทองนะคะ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะไป้าย ตามประวัติกล่าวว่าวัดศีรษะทองสร้างขึ้น ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตรงกับรัชกาลที่ 1 วัดอยู่ห่างถนนเพชรเกษมประมาณ 500 เมตรนะคะ ถ้ามารถตู้ก็สามารถลงหน้าปากซอยแล้วนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ค่ะ เราสามารถใส่ตู้ทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ
เอาสองอันเหรอแค่อันเดียว
สองอันเลย
โชคกับดอกไม้ครับ ตามศรัทธาครับ
พื้นอยู่ สาธุ ถือคนละอัน
เอามาตรงนี้เลย คนค่ะธูปกับดอกไม้สีดำ ก็ได้มาคนละชุด
ไปกันเลยพี่เบ๊ ไปกันเลย พร้อมลุยกับแดด แดด ไม่ต้องจุดหรอก
ในหนึ่งชุดก็จะมีดอกไม้ดำ1ดอกธูปดำ8ดอกนะคะสำหรับบูชาพระราหู เรามาวันเสาร์นะคะ คนก็จะแน่นหน่อยเพราะวันหยุดตรงกัน ตามความเชื่อเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวง เสริมบารมีและบางคนขอโชคลาภหน้าที่การงาน ทางวัดก็ได้มีการจัดเตรียมของดำ8อย่าง เช่น ซุปไก่สกัด เหล้าดำ กาแฟดำ เฉาก๊วย ถั่วดำ ข้าวเหนียวดำ ขนมเปียกปูน ไข่เยี่ยวม้า ไว้บริการด้วยนะคะ ขอให้ช่องเราดังกังวาน มีผู้ติดตามเยอะๆด้วยเถิดสาธุ
3 2
หลังจากไหว้พระราหูเสร็จแล้วเราก็จะพาไปชมพระอุโบสถด้านหลังกันนะคะ พระอุโบสถหลังแรกนะคะ ตรงกลางจะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยสีทององค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ให้เรากราบไหว้กันนะคะ พระอุโบสถหลังที่สองจะมีรูปเหมือนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประดิษฐานอยู่ เสร็จแล้วเราก็ไปต่อโบสถ์หลังที่3กันนะคะ ไปดูศิลปะปูนปั้นนูนต่ำว่าเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนไปชมด้านในกันเลยค่ะ คนปั้นนี่ฝีมือปราณีตมากเลยนะ งานละเอียดมากเลย เล่าเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้า การแกะสลักประตูงานไม้ก็ละเอียดมากเช่นกันนะคะ ดูตามเลยนะ การออกแบบมีความเป็นสมัยใหม่ที่แสดงถึงความเป็นไทย ดูแล้วสบายตาสวยงามจริงๆเลยค่ะ คราวนี้มาถึงหลังที่ 4 นะคะ ด้านในมีพระพุทธรูปปรางห้ามญาติองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่พร้อมด้วยพระประจำวันเกิดของทุกคนนะคะ สามารถกราบสักการะได้ที่โบสถ์หลังนี้เลยค่ะ พระประจำวันเกิด โบสถ์หลังนี้เต็มไปด้วยภาพวาดงานจิตรกรรมของช่างฝีมือดีนะคะ ข้างโบสถ์แล้วก็เพดานนี่วาดเต็มทุกพื้นที่มากสวยมากเลยค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะไปหาน้ำคลายร้อน
เรากำลังจะเดินไปดู
ไปดู ตลาดใช่ไหมลูก
มีสถานีรถไฟด้วย
เห็นน้ำตาลปั้นกับสายไหมคิดถึงสมัยเด็กดูหนังกลางแปลงเลยนะคะ ตลาดข้างวัดก็มีของพร้อมกินแล้วก็อาหารสดนะคะ ผักผลไม้มาบริการเยอะเลย ได้ดอกกระเจี๊ยบแดงสดๆ เอาไปต้มน้ำบำรุงหัวใจกันหน่อยค่ะ หัวใจไม่ค่อยแข็งแรง ลานจอดรถด้านหลังกว้างขวางมากนะคะ ไม่ต้องกลัวมีที่จอด ร้านทานข้าวข้างในก็มีให้เลือกหลายร้านนะคะ อาหารตามสั่งก็มี ร้านของเล่นนี้ราคาน่ารักมากเลย ที่ระบายสี 15 บาท อย่างอื่น 5 บาท 10 บาท เลือกซื้อตามใจชอบเลยค่ะ ราคาสบายกระเป๋า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยว ห้อยขานครชัยศรีจังหวัดนครปฐมใกล้กรุงเทพแล้วนี่เอง ไปดูบรรยากาศภายในร้านกันนะ นี่
ต้นมันหนักมันลงเลยนี่
เลมอน บรรยากาศลมพัดเย็นสบาย ตกแต่งคล้ายคาเฟ่นะคะ บรรยากาศน่ารักน่ารักเดินทาง จาก อำเภอท่านาอำเภอนครชัยศรีเนี่ยไม่ไกลเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในต่อ ปกติตรงนี้มันจะมีพ็อปให้ถ่ายสวยๆทีนี้ฝนเริ่มลงเม็ดน้องก็เลยมาปิดนะคะ นั่งห้อยขาก๋วยเตี๋ยวนั่งห้อยขานครชัยศรี ร้านใหญ่ด้วย มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ นี่เมนูน้ำ มีน้ำให้เลือกเยอะเลยนะคะ เมนูเรา ส่วนอันนี้จะเป็นเมนู ของทางร้านนะคะ มีให้เลือกเยอะมากเลย
แม่ไม่นี่
ชาวก๊วยก็อร่อยมาก ตึบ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 
ไม่เดิน
นะคะ น้ำเปล่า ใส่แก้ว VIP มีดอกกุหลาบโรยด้วยเนี่ย แก้วคริสตัล ชื่นใจ
อันนี้เป็นข้าวหลามหมูเด้งครับ
ไม่แล้ว
นี่อะไรอ่ะ
แม่
เอาเราหมูเด้ง เส้นเล็กเบคอน
เกาเหลาหมูเด้ง อันนี้อะไรคะ
เล็ก เส้นเล็กเบคอนครับ
เส้นเล็กเบคอน
เล็กเบคอน
เส้นเล็กเบคอน
vegan
อันนี้ เกาเหลาหมูเด้ง
ครับล่วงไปนี่ แย่เลยนะ ควบไปเนี่ย
มันคออ่ะ
เฉาก๊วยของเรา น่ารักจังเลย มาอีกแล้ว
ถูก
อันนั้นอะไร
ถูก
ได้เลยได้เลย อันนั้นอะไร
ถูก
ไม่เจอ
นี่
ถูก
อันนั้นอะไร
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มี เมี่ยงไง
ถูก very
เมี่ยงส้มโอ
เมี่ยง
อันนี้ของใครอ่ะเนี่ย
อันนี้ของน้องม่อน
อืม
อันนี้เมนูอะไรคะ
ราเมงราเมง
ราเมงครับ
ราเมง
ของหนู
ดุบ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 
Oh my god
อันนี้ต้องใส่จะท่ายไม่เห็นอ่ะเนี่ย
it's me.
พี่บัวหยิบให้หน่อย หมีอะไรนะ หมีอุ้มชีส
เห็นลูกชิ้น ตัว
หมี
มีอุ้มชีสนะคะ
มีอุ้มชีส
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปน่ากินนะของเลมอนเนี่ย
ยิ่งกว่าอุ้มอีกอันเนี้ย
ข้างในเป็นชีสนะ
นี่
อย่างกับเรือ
เจ้าของ ได้กินไหมน้องม่อน
น่ากินแต่มันใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยเนอะ
ใหญ่กว่าที่คิดอะแต่ว่ามันเป็นไง
ไหน เลมอนจะผ่าไส้ จะผ่าตัดน้องหมี
ตอนหวานจ้ะผ่าตัดน้องหมีนะครับ
มันดีๆลูกดีๆ
เนื้อมันเหนียวอะ ไม่สุดนะคะเราแค่เอามาอันนี้ก่อน มาค่ะ
อืม
ไก่หัว อร่อยมากเลย
เรียกอะไรอ่ะ
หมูอร่อยมากเลยลูก
เรียกอะไร
หมูอมชีส
หมูอุ้มชีสนะลูกเมนูนี้ โอ้
เนื้อนั้น
หมีตัวเบ้อเร่อเลยเนาะ
ข้างใน
ไหน
ลืมแหวกหัวมัน
ได้แค่ขา ตัวยังไม่ได้เลย
ไม่ใช่
ชิ้นใหญ่มากเอาหัวเรา
หัว
โอ้โห แสดงว่าต้องอร่อยจริงเนาะของแม่ก็อร่อยต้มยำ
นี่ก็อร่อย
กัดเข้าไป
อร่อยของจริงเลย
ชิมก่อน เมี่ยงคำ
อ๋ออันนี้ยังให้ด้วย
ว้าวหมี่อุ้มชีส
มีอุ้มชีสคุ้มกับราคา100มากเลยมันน่ากิน เป็นคูณ10ฮึบ เยอะได้ไหม
โอ้พอแล้วพอแล้ว ไปชมบรรยากาศร้านกันนะคะ ที่นั่งมีให้เลือกเยอะมากเลยด้านในมีหลายรูปแบบมีนั่งห้อยขา มีเป็นซุ้ม มีเป็นรังนกด้านในนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ห่างจากวัดศรีษะทองประมาณ 3 กิโลนะคะ ขับรถแค่ 5 นาทีก็ถึงร้านเลย อร่อย ราคาไม่แพง
เรื่องอะไรฮะนกตาเข อุระอุระอุระต้องทิ้งตัวไปอย่างนี้เลยเหรอ
อิ่มแล้วเราก็เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ทริปหน้าเราจะพาไปไหน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย